สวัสดีค่ะ เนียนเป็นเชฟวันนี้ขอนำเสนอเมนูประจำบ้าน นั่นก็คือข้าวกะเพราหมูสับโบราณค่ะ ผัดแห้งๆ ไข่แดงเยิ้มๆ หอมกลิ่นกะเพรา มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรามาเตรียมกระเทียม พริกแห้ง โขลกพอหยาบ เตรียมพักไว้ค่ะ จากนั้นตั้งกระทะให้ร้อนแล้วใส่น้ำมัน ใส่พริกและกระเทียมลงไปผัดให้มีกลิ่นหอมเลยนะคะ และใส่หมูตำลงไปผัดให้สุกเลยค่ะ เมื่อหมูสุกแล้วปรุงรสด้วยน้ำตาล ซอสหอยนางรม และที่ขาดไม่ได้เลย คือผงอร่อยเชฟนอร์ธ ช่วยเพิ่มรสชาติให้อร่อยกลมกล่อมมากขึ้นค่ะ เมื่อปรุงรสชาติได้ตามต้องการแล้ว ปิดไฟและใส่ใบกะเพราได้เลยค่ะ คลุกเคล้าเล็กน้อยแล้วมาจัดจานกันเลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้กะเพราโบราณหมูสับพริกแห้ง รสเผ็ดร้อนแรง ทานคู่กับไข่ดาวเยิ้มๆ หอมกลิ่นกะเพรา สไตล์เชฟนอร์ธแล้วค่ะ วัตถุดิบที่เราใช้ในคลิปนี้ก็มีตามนี้เลยค่ะ คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไร ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ